ที่ด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีคาถารอบโบสถ์ให้หนึ่งแผ่น
ถ่ายไว้ว่าเข้ามายังโควิดอยู่เหรอครับ นานนานมากแล้วนะ <laughs> ที่ไม่มีการตรวจโควิดนี่ไง โควิดหมดไปนานละวัดตะเคียนยังมีตรวจโควิดอยู่เลย หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจเนี่ยอันเนี้ย
ก็ทำบุญนะครับ สำหรับพระสงฆ์ ก็เล็กน้อยนะครับ เป็นเวลา เป็นพื้นที่เราทำมา ก็
เนี่ย
ที่
คราวเนี้ยคนเยอะจริง
วันนั้นที่จะมีคนเยอะก็อยากจะมาวันที่มีคนเยอะๆหน่อยวันนั้นเรามาเช้าด้วยแล้วมาวันธรรมดาด้วย
ตอนนั้นช่วง แล้วช่วงนั้นโควิดด้วย
ครับเชิญด้านบนเลยครับเดี๋ยวจุดธูปบูชาพระด้านนอกก่อนนะครับเดี๋ยวเก้าอี้ให้นั่งเดี๋ยวขึ้นนั่งเก้าอี้ก่อน
อืม ไป
ให้เข้าไปในโบสถ์ได้เลยนะครับเข้าไปในโบสถ์ได้ จุดธูปไว้ด้านนอกโบสถ์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปสักการะและคาถาด้านใน นำดอกไม้นำธูปขึ้นมาด้านบนนะครับสำหรับท่านที่บูชา
จาก
ทำบุญก็ได้
พระนะครับ ด้านล่างไม่ต้องใช้นะครับรอบโบสถ์ไม่ต้องใช้ดอกไม้ธูปเทียน รอบโบสถ์จะมีคาถาภาวนาให้ สำหรับ เดินรอบโบสถ์ จากนั้นท่านก็จะนำดอกไม้นำธูปลงไปดอกไม้ธูปที่อยู่หน้าโบสถ์นะครับให้ท่านนำขึ้นมาบูชาพระด้านบน
ที่ถูกต้อง หลวงพ่อโต จุดธูปนะครับ
ครับเดี๋ยวจุดธูปก่อน จุดธูปที่ตะเกียงได้เลยซ้ายขวา จุดธูปเสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นไปบูชาพระด้านบนนะครับ ท่านที่จะลอดโบสถ์ก็ลงบันไดทางด้านหัวเสือนะครับลงไปแล้วเดี๋ยวไปขอคาถาที่ด้านล่างนะครับเพราะว่าการลอดโบสถ์เขาจะมีคาถาภาวนาให้หนึ่งแผ่น ท่านไม่ต้องนำดอกไม้นำธูปลงไป ดอกไม้ธูปให้ท่านนำขึ้นมาบูชาพระด้านบนนะครับ
มีตู้เดียว
อืม
มาคราวก่อนไม่ได้ทำบุญเลยเนาะไม่ได้อยู่
ไม่หยอด มีขายแว่นตาวัดตะเคียนด้วยนะ
นะ เออมีเงินตา
เนี่ย 300
300นี่ก็แพงไอ้เช้าสั่งมาไอ้เช้าสั่งมา70
เริ่มต้น
บาทแค่นั้น
<laughs> อันนี้เขาตรวจวัด
เอาเหรอ
มีโลงศพด้วยนะทำบุญโลงศพ
มีตู้ให้หยอดไหมล่ะ
มีให้หยอดไหมมีคนรับนี่ไง เนี่ยมี
ไม่ถ้ามีหยอด
เนี่ยมีตู้ให้เราหยอดนี่ไงตู้สีเงินเงินนี่ไง
นู่น
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
นี่ขายอะไรเนี่ย
ทำบุญ
เขาบอกแล้วแต่กำลังศรัทธา
แล้วแต่ศรัทธา
เอาถุงเหรียญมา
ก็เขียนชื่อไหมไม่เขียนก็ได้ไม่เป็นไร ทำบุญไปแล้ว
ไม่ได้ทำเยอะไม่ได้
อันนี้เขาก็ ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเติมอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลวงพ่อทันใจทันเจย เนี่ยรับแก้ปีชนจุดรับแลกเงิน ทำบุญ ทำบุญลงศพ เสี่ยงโชคก่อนไหม <laughs> ทำบุญเสร็จแล้วเสี่ยงโชคก่อนไหม โชว์แผงใหญ่เลย
เดี๋ยวขอออกขาออกก่อน
ขาออกก่อนแค่นี้แหละมาวัดเนี่ยไม่ถ่ายเยอะอะไรขี้เกียจเดินกินเดินเที่ยวเดี๋ยว